ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันวิภาเหลืองวัฒนพงศ์นะคะเป็นผู้ตรวจการพยาบาลโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชาวันนี้ทางโรงพยาบาลเราก็ได้ มาฉีดวัคซีนตามฤดูกาลนะคะวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะฉีดที่โรงพยาบาลแต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะทางโรงพยาบาลเองก็มีความจำเป็นที่จะต้องเว้นระยะห่างซึ่งอาจจะไม่เหมาะในการที่จะให้บริการประชาชนก็เลยมาขอความร่วมมือจาก อำเภอนะคะมาขอใช้สถานที่ซึ่งกลุ่มเสี่ยงที่เราจะฉีดก็คงเหมือนเดิมก็เป็นเจ็ดกลุ่มนะคะเจ็ดกลุ่มที่เราต้องให้วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะคะก็คือกลุ่มประชาชนที่มีอายุหกสิบห้าปีขึ้นไปนะคะใครที่มีอายุหกสิบห้าปีขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะเราฉีดได้แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่มีโรคประจำตัวโรคประจำตัวอะไรบ้างก็จะมี เบาหวานนะคะเบาหวานหอบหืดโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังแล้วก็หลอดเลือดสมองโรคไตวายแล้วก็โรคมะเร็งที่กำลังให้ยาเคมีบำบัดแล้วก็ผู้ที่อยู่ใน ภูมิภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะและอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็เป็นผู้ที่มีพิการทางสมองซึ่งกลุ่มนี้น่าจะให้บริการที่บ้านเดี๋ยวทางโรงพยาบาลจะไปเยี่ยมบ้านแล้วก็นำวัคซีนไปฉีดถึงบ้านเลยโดยไม่ต้องมานะคะแล้วก็กลุ่มทาลัสซีเมียนะคะแล้วก็กลุ่มที่มีน้ำหนักเกิน ร้อยกิโลขึ้นไปนะคะซึ่งแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มหญิงตั้งครรภ์สี่เดือนขึ้นไปนี่ก็ให้รับวัคซีนแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มเด็กอายุหกเดือนถึงสองปีนะคะอันนี้คือเจ็ดกลุ่มเสี่ยงที่ สมควรได้รับวัคซีน แต่ในวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราเองต้องการเว้นระยะห่าง แล้วก็การให้ประชาชนมาเป็นช่วงเวลา ก็เลยได้ให้ความร่วมมือ ขอความร่วมมือกับอสม ให้ไปแจกบัตรคิวนะคะ ไปแจกบัตรคิว เพื่อที่จะนัดหมายให้ประชาชนมาเป็นกลุ่มก้อนเป็นช่วงเวลา เราจะได้บริหารจัดการในการเว้นระยะป้องกันโควิด สิบเก้า ได้นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ ไม่ได้รับความสะดวก หรืออาจจะไม่ทราบข่าวคราวตรงนี้ แต่ว่าวัคซีนวันนี้นะคะ เราเพิ่งมาล็อตแรกนะคะ มาล็อตแรกประมาณ เก้าร้อย เข็ม ซึ่งเราก็ได้ไปสานกับอสมตามชุมชนต่างๆ แจกบัตรคิวมานะคะ แล้วก็ถ้ามี ครั้งต่อไปก็จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกนะคะว่า มาเมื่อไหร่ ซึ่งทางเราเองก็ต้องรอฟังข่าวเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ